กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องที่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับ ผมอยู่กับผม HuwFu อีกเช่นเคย นะครับเอ่อวันนี้ HuwFu ก็จะมาแนะนำหรือว่าจะมาบอกแนวทางวิธีการแก้ปัญหาที่ว่าเราซื้อขับเราเราซื้อขับแพ็คเราซื้อแพ็คนะครับของเกม Fall Guys ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเอ่อจากซีซั่นสองหรือว่าแพ็คเก็ตฟาสต์ฟู้ดนะครับแต่เราซื้อแล้ว มันบอกว่าของอยู่ในคลังเราแล้ว แต่เรามาดูในคลังของเรา แต่กลับไม่มีอะไรเลย ของไม่เข้านะครับผม ซึ่งผมเจอปัญหานี้มาด้วยตัวเองมาก แล้วผมก็งง งงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับผม ขอเท้าความก่อนนิดนึงครับ ขอพูดปัญหาผมนิดนึงนะครับ พอดีว่าผมอ่าอยากได้แพ็คอ่าฟาสต์ฟู้ดนะครับผม ผมก็เลยอ่าซื้อไปในราคา เก้าสิบเก้า บาท พอซื้อไปปั๊บอ่าแล้วก็มันจะมีอ่าวิธีโอนเงินต่างๆ ซื้อไปปั๊บปั๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าฟาสต์ฟู้ดคอลเลคชันนี้อ่าได้อยู่ในคลังของคุณแล้ว นะครับผม แต่พอผมกดเข้าไปในคลังปั๊บมันไม่มีนะครับผม มันไม่มีซึ่งผมงงมาก ผมก็ตอนนั้นอ่าผมงง แล้วผมก็เอ้ย คิดว่ามันอาจต้องรอหรือเปล่านะครับผม แล้วผมก็เลยไปสอบถามไปโพสต์ถามอ่าคนในกลุ่ม Fall Guys นะครับ ผมพิมพ์ไปว่าเออผมเนี่ยสั่งซื้อ อ่าแพ็คอ่าฟาสต์ฟู้ดนะครับ แต่ของไม่เข้าทำยังไงดี ผมต้องรอหรือว่าผมต้อง ทำยังไงต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าอ่าผมไม่เป็นนะ ผมซื้อปั๊บผมได้เลย ซึ่งคอมเมนต์แบบนี้แม่งเยอะมากนะครับผม ซึ่งเขาซื้อปั๊บเขาได้เลยนะครับ แต่บางคนก็บอกอ่าลองดูสัก วันสองวันก่อนนะครับผมลองรอดูถ้าสองวันสองวันนี้ไม่ของไม่เข้าหรือว่าแพ็คที่เราซื้อไปไม่ได้ให้เราไปส่งอ่าไปส่ง support หรือว่าส่งไปแจ้งเตือน นะครับผม ซึ่งผมก็รอเว้ย ผมรอมาห้าวัน ไอ้สัตว์เอ้ยผมรอมาห้าวันนะครับผมผมซึ่งผมแบบไอ้เหี้ยกูอยากได้แพ็คนี้แล้วกูเสี่ยงเงินซื้อ ผมความคิดตอนนั้นแบบโอ้ ยผมไปหาวิธีต่างๆนะครับ ไปดูใน YouTube แม่งก็ไม่มีบอกนะครับ เข้าไปใน support ของเกม Fall Guys แม่งก็อะไรไม่รู้เป็นหัวข้อ หัวข้อหัวข้อให้เราคลิกไปดูแล้วแม่งให้เราอ่านอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เลยแบบ ผมตัดใจไปแล้วนะฮะตอนนั้นตัดใจห้าวันไว้แล้วกูเออช่างแม่งมั้งเงินแค่ร้อยหนึ่ง แม่งแล้วแต่ นะครับผม แล้วคราวนี้ผมไปเข้าไปในชุมชนของ Fall Guys นะครับผมเลื่อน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 อ่านดูมีแต่ภาษาอังกฤษแหละ ผมก็ไม่หวังว่าจะเจออะไร แล้วก็เจอคอมเมนต์หนึ่งของชาวต่างชาตินะครับเขาบอกว่าเขาก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับผมที่สั่งซื้อแพ็กเกจแล้ว แล้วแพ็คไม่เข้านะครับ ให้มาที่คลิกเข้าไปลิงก์ตรงนี้ปุ๊บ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 แล้วก็ไปส่งปัญหานะครับ อ่า ผมก็เฮ้ยเฮีย ผมเพิ่งเจอลิงก์ที่ให้ส่งปัญหาโดยตรงนะครับส่งให้อ่าค่ายเกม Fall Guys โดยตรง ผมว่าเอ้ยดีใจครับตอนนั้นแบบผมดีใจมากผมก็เลยเข้าไปลิงก์ลิงก์นี้นะครับแล้วผมก็ส่งปัญหาก็ไม่ถึง หนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ได้ ได้เซตฟาสต์ฟู้ดของผมกลับมานี่นะครับผมนี่คือ เฟสฟาสต์ฟู้ดนะครับ นี่นะครับหรือใครที่สั่งซื้อ ฟาสต์ฟู้ดได้แต่เซตมังกรนี่ผมเจออีกหนึ่งเคสเหมือนผมเลยเขาสั่งซื้อเคสพวกมังกรอย่างเงี้ยครับเคสมังกรนี้ แล้วเขาบอกเขายังไม่ได้ของเลยเขาซื้อไปแล้วเขารอมาแล้วหนึ่งวันนะครับ <laughs> ผมก็เลยแนะนำเขาไปในสิ่งที่ผมเคยทำไปเขาก็บอกเขาก็ได้แล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาแชร์ข้อมูลนะครับแชร์วิธีการที่เราสั่งซื้อแพ็คไปแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้เราจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับผมผมบอกกันเลยว่าถ้าเราซื้อปั๊บแล้วเราของมันไม่เข้าคลังเราให้เรารีบส่งปัญหาเลยนะครับไม่ใช่ว่ารอเหมือนผมนะผมรอตั้งห้าวันนี้ไม่ไหวนะเนี่ยหัวแตก โอ้โหโอเคนะครับมันจะมีสองวิธีหลักๆนะครับสองวิธี ซึ่งทุกคนอาจจะมองข้ามวิธีแรกไปก็คือเราซื้อแพ็กเกจนี้แล้วแล้วเรา ไม่ได้ติดตั้งแพ็กเกจ อ่า เราซื้อแล้วแพ็กเกจจะอยู่ในคลังเรานะครับข้อแรกนะเราซื้อแล้วแพ็กเกจจะอยู่ในคลังเรามันจะมีให้ติดตั้งในคลังของเราอีกทีนึงนะครับ อ่าแล้วข้อที่สองก็คือ ถึงแม้เราจะติดตั้งแล้วแล้ว ติดตั้งของในคลังเราแล้วแล้วเรายังไม่ได้อยู่ดีเราก็ต้องส่งปัญหา โดยตรงนะครับอ่าเรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อน นี่นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้ ตรงแรกเลยเห็นไหม ปั๊บเนื้อหาดาวน์โหลดใหม่อ่าถูกติดตั้งโดยอัตโนมัตินะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเลื่อนลงมา เลื่อนลงมานี่ครับสังเกตมุมขวาเห็นไหมมันจะเป็นเนื้อหาดาวน์โหลดของเรานะครับผมให้เรา อ่าคลิกมาที่ การจัดการเนื้อหาดาวน์โหลดของฉันนะครับ คลิกเข้ามานะครับผมอ่านี่นะครับผม บางคนมันอาจจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่อ่าเห็นไหม บางคนอาจจะขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่า Fall Guys Dragon Hunter Pack ไม่ได้ติดตั้งไว้ Fall Guys Fast Food อ่า Costume Pack ไม่ได้ติดตั้งไว้นะครับผม อ่านี่นะฮะ นี่แหละ ให้ทุกคนเข้ามาเช็คดูก่อนนะครับแล้วก็ให้ติ๊กถูกไปซะ แล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็เข้าเกม เข้าเกมใหม่ แล้วก็ไปเช็คดูนะครับว่ามันเข้าหรือเปล่า ถ้ามันเข้าก็โอเคยินดีด้วย แล้วถ้าใครทำตามนี้แล้วมันไม่เข้านะครับผม มาเรามันไม่เข้า แล้วเราไปกดถอนการติดตั้ง หรือติดตั้งกลับมาใหม่ มันก็ไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับ มันมีวิธีแก้ดังนี้นะครับผม โอเค ผมจะทิ้งลิงก์วิธีอ่าเข้าไปส่งปัญหาอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ถ้ามันผิดกฎหรือลิงก์หาลิงก์ไม่เจอก็ทักมาแฟนเพจผมนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ทักมาบอกว่าพี่ขอลิงก์อ่าไอ้นี่หน่อย ขอลิงก์อ่า support Fall Guys นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้เลยโดยเร็ว อ่าเรามาหน้านี้แล้วปั๊บให้ทุกคนนะครับ ก็อีเมลที่ทุกคนได้ใช้อยู่ปัจจุบันหัวข้อแรกกรอกไปนะครับผม หัวข้อแรกกรอกอีเมลที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ เพราะว่าถ้าเขาแก้ไขข้อมูลหรืออะไรเสร็จแล้วเขาจะส่งมาให้เราแล้วบอกว่าเออปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วนั่นเรียบร้อยให้เข้าเกมนะครับผม อ่า อันต่อไปนะครับ subject นะครับ subject ก็ให้เราพิมพ์ไปว่า costume นะครับ คือเครื่องแต่งกายนะครับหรือ costume ก็ได้แบบผมนี่ โอเค ซึ่งมันจะขึ้นมาแบบนี้ก็อย่าไปสนใจครับ แล้วก็มาหัวข้อที่อ่าสามอ่า ให้เราอ่าปัญหาประสบเจออ่าปัญหาเอ่อเกี่ยวกับอะไรอะไรประมาณนี้ ให้เราไป bug report นะครับ อ่า bug report นะ โอเค หัวข้อต่อมานะครับผม อ่า เราเล่นอยู่ในเครื่องเล่นไหนนะครับ Steam Windows หรือ Play โฟร์ Play โฟร์ Pro นะครับ ให้เลยผมเล่นใน Steam Windows นะครับ คลิกไป Steam Windows แล้วก็ Support ไอ ดี อ่า Support ไอ ดี เป็น ไอ ดี ในเกม Fall Guys ของเรา อ่า บางคนอ่านไม่รู้ Support ไอ ดี ของเราอยู่ตรงไหนนะครับผม ให้เรามาที่ ให้เรามาที่เข้าเข้าเกมมาที่ Fall Guys นะครับ แล้วให้เรามาที่ตั้งค่า อ่า มุมซ้ายล่างเห็นไหมเอ่ย Support ไอ ดี นะครับผม มุมซ้ายล่างของเรานะ โอเค พอเราจดบันทึกไว้หรือแคปไว้หรืออะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็กรอกลงไป Support ไอ ดี นะครับผม อันนี้ผมผมผมปุ๊บปุ๊บ อ่า แล้ว description อ่า เราก็พิมพ์ อ่า ยังไง เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ถ้าใครพิมพ์อังกฤษไม่เป็นก็ให้ไปแปลภาษาใน Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยไปก่อน แล้วให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็คัดลอกภาษาอังกฤษนั้นลงมานะครับ อ่า เป็นข้อมูล อ่า เป็นแจ้งให้เขารู้คร่าวๆว่าขับแพ็คเรา อ่า ไม่เข้านะ หรือว่าจะบอกเขาว่าประมาณว่า อ่า ผมได้ทำการสั่งซื้อ อ่าแพ็คอ่าแพ็คฟาสต์ฟู้ดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าของมันไม่เข้าคลัง อ่ารบกวนช่วยตรวจสอบให้หน่อยครับอะไรประมาณนี้นะครับผมก็พิมพ์ไป นะครับแล้วก็อันนี้เป็นอังกฤษอังกฤษนะครับผม แล้วอันนี้คือรูปนะครับที่สำคัญคือรูป รูปนะครับหัวข้อสุดท้ายคือเขาต้องการรูป ถ้าใคร มีรูปที่แคปไว้ ตอนที่จ่ายบิลนะครับที่เราจ่ายบิลที่เราแคปไว้ แล้วก็เอารูปนั้นมาส่งตรงนี้ แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็คือรูป ถ้าใครไม่มีหรือไม่มีรูปอ่าที่เราแคปไว้ในหลักฐานการซื้อการจ่ายก็ไม่เป็นไรเรามาแคปรูปตรงนี้นะครับผมที่เราซื้อ อ่าทั้งสองทั้งสองอย่างเลยนะ ถ้าใครมีอ่าไอ้นี้ก็ดีไปนะครับมี หลักฐานการซื้อนะครับหนึ่งหลักฐานการซื้อสองนะครับเข้ามาจัดการเนื้อหาการดาวน์โหลดนะครับว่าเราเอ่อมีแล้วนะแต่ของไม่เข้าอะไรประมาณนี้แล้วก็แคปไว้สองอย่างนี้นะครับถ้าใครไม่มีอย่างถ้าใครไม่มีอ่า หลักฐานการจ่ายไม่เป็นไรนะครับผมให้มาหน้านี้ก็ได้นะครับผม โอเค แล้วก็ส่งไปแล้วเราก็กดอ่า submit ไปแล้วมันก็จะให้เลือกอ่า รถยนต์หรือบันไดอะไรก็แล้วแต่เป็นระบบป้องกันแล้วก็กดปึ้งเข้าไปนะครับผม ส่งเรียบร้อยนะครับ ส่งเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าใครถ้าใครเขาแก้ปัญหาได้แล้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะอ่าเข้า Gmail ผมรู้สึกว่าผมทำส่งปั๊บ Gmail เข้าของผมเลยนะครับไม่ต้องรอไม่ต้องรอให้นานนะครับแต่ถ้าใครได้รอก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยเข้ามาเช็คอ่า นี่นะครับมันจะเป็นชื่อของอ่า Medition Media Tunic อะไรสักอย่างนะครับ นี่นะครับผมเขาก็จะส่งมาประมาณนี้ซึ่งเขาได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วอ่าประมาณนี้ อ่านี่นะครับ อ่ามันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้มันจะมีส่งมาสอง collection นะครับสอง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 เมล นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้คือสำเร็จ เสร็จแล้วเข้าเกมได้ของเข้าในคลังของเราแล้วนะครับผม อ่าโอเค ก็จบไปแล้วนะครับนี่ง่ายๆนะครับทุกคน ไม่ยากนะครับไม่ยาก บอกอ่าบอกไว้ก่อนเลยถ้าเราสั่งซื้อแล้ว แล้วของเราไม่เข้าเราอย่ารอนะครับเหมือนผมรอมาห้าวันนะครับรอเกอร์รอฟรีนะครับไม่ไม่ได้นะครับถ้าเราซื้อไปแล้วปั๊บอ้าวแล้วของไม่เข้าของเราเลยเราส่งปัญหาเลยนะครับผมเพราะว่าของคนปกติทั่วไปเขาซื้อปั๊บของเข้าเลยซื้อของเข้าเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยหรือกดไลค์หรืออยากจะ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่ประสบปัญหาเดียวกันได้รู้ก็สามารถแชร์ไปบอกต่อกันได้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณจริงๆเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเย้วู้ ไป